เพื่อนค่ะ นี่เดี๋ยวแม่แหม่มเก็บผักขายค่ะ อันนี้ชุดผักไทย 3,000 เยนค่ะ นี่ค่ะ กินไม่ทันก็เก็บขายไป <laughs> พี่เขาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ซื้อผัก มาถามอยู่ตลอดเลย มีผักหรือยัง มีผักหรือยัง พอบอกว่าเออมีแล้วนะ มีถั่วฝักยาว โอ้พี่เขาดีใจเขาบอกว่าดีใจดีใจจะได้กินตำถั่วแล้ว แล้วมันเป็นถั่วปลอดสารด้วยเพื่อนๆแม่แหม่มไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นถั่วที่หวานกรอบมาก หวานกรอบอร่อยไม่เหม็นเขียว เพราะไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง นี่โอ้อวบอวบนี่ค่ะ โอ้เยอะเลย ชุดผัก 3,000 เยน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะตัดกะเพราค่ะ แล้วก็นี่กระติกถังใส่น้ำค่ะ พอตัดกะเพราแล้วก็เอาใส่อันนี้เลยค่ะ จะได้ไม่เหี่ยว นี่ค่ะ ตัดสดๆ ตัดสดๆเลย ปลอดสารด้วย ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ ก็จะตัดแมงลักด้วยค่ะ นี่ค่ะโหระพาค่ะเพื่อนๆ ตัดโหระพาด้วย โอ้ได้ยินเสียงแมวที่ไหนเนี่ย เสียงแมวที่ไหนร้องเนี่ย โอ้โหระพานี่กิ่งใหญ่มากเลยเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยแมวที่ไหนร้องเนี่ย ได้แล้วค่ะ แมวที่ไหนมะระแล้วก็แตงกวาจะเก็บไปให้ด้วยแล้วก็แม่แหม่มจะเก็บยอดมะระไปให้ด้วยค่ะ ยอดมะระเนาะเอาไปแกงอ่อม ว่ายังไง โอ้ยโกโก้ค่ะ เอาหน้ามาถูกล้องกล้องสั่นหมดเลย กล้องสั่นหมดเลยลูก ไงเรา ไหนอีกกันเนี่ย ตาหวานเหรอลูกตาหวานโอ้โหมาแล้วนี่ค่ะมาอยู่ที่ขาแม่เนี่ย เอา กล้องแม่ล้มเลย ทำอะไรกล้องแม่ล้มเลยล่ะลูกเอ้ย เพื่อนๆมะเขือค่ะนี่เดี๋ยวเราจะเก็บมะเขือกัน นี่ค่ะเริ่มออกแล้วนี่มะเขืออ่อนๆค่ะ อุ๊ยอันนี้แมวนี่ค่ะมะเขือเก็บมะเขืออ่อนๆนี่ แม่เก็บมะเขืออ่อนๆก่อนลูก แม่ขายผักเอาตังไปซื้ออาหารให้หนูอะสิ เนี่ย ซื้ออาหารให้หนูอะ ดู <laughs> น่ารักจัง เวลาตัดก็แต่งใบไปเลยนะคะถ้าใบเยอะก็ตัดใบทิ้งได้นะ นี่ค่ะมะเขืออ่อนๆ เดี๋ยวตัดใบตองให้พี่เขาสักหน่อยค่ะเผื่อพี่เขาจะ เอาไปใช้ประโยชน์อะไร ค่ะเพื่อนๆค่ะเก็บแพ็คมาให้เรียบร้อย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเก็บเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่แหม่มแช่น้ำให้เขาดูดน้ำเสร็จปุ๊บแพ็คแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะเวลาไปถึงจะได้สดๆค่ะ นี่ค่ะแม่แหม่มก็จะเอามาแพ็ค ถุงสีเขียวเนี่ยค่ะเป็นถุงสำหรับใส่ผักนะถ้าแช่เย็นนะคะก็จะทำให้เก็บได้นานค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะอันนี้เป็น สติกเกอร์ เป็นแบบว่ารัดปากถุงแบบนี้ค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นกระดาษซับมันในครัวค่ะ ก็ อันนี้ มะระใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวแม่แหม่มจะทำแบบนี้ จะจุ่มน้ำไปนิดนึง จุ่มน้ำไปด้วยเขาก็จะได้แบบ ได้ดูดน้ำ หนังยางค่ะ เสียงดังลูก นี่ค่ะ อันนี้กะเพรา แช่น้ำอยู่ในนี้ แม่ก็จะจุ่มน้ำนิดนึงก่อน จุ่มน้ำแล้วก็ เอาใส่อันนี้ เอาลมออก เพราะว่าเวลาใส่กล่อง เราต้องใส่ให้กล่องเล็กค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่กล่องใหญ่ใช่ไหมคะ ก็ค่าส่งจะยิ่งแพงค่ะ เพื่อนๆค่ะ แพ็คเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ที่เขาโอนเงินมาเกินค่ะ แม่แหม่มก็เลยวิ่งไปเก็บผักเพิ่มให้นะคะ ก็เก็บผักบุ้งเพิ่ม มีกะเพราเพิ่มแล้วก็มะระค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มเอาผักนะคะที่ แช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็มาใส่ ในกล่องค่ะ ก็ ผักที่หนักๆนะคะ เอาลงก่อน โหเยอะมากเลยนะ <laughs> คือให้เยอะ <laughs> เพราะว่าพี่เขาสั่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ย พี่เขาสั่งเมื่อปีที่แล้วด้วยอะค่ะ ก็เลยให้พี่เขาเยอะหน่อย โอ้โห เยอะมากเลยนะจริงๆ อันนี้คือ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่า ให้เกินราคาไปมากเลยค่ะ <laughs> แบบว่า เหมือนแบ่งปันกันเนาะ อันนี้เป็นผักปลอดสารนะคะ ได้ทานผักปลอดสารราคานี้แล้วก็เยอะๆแบบนี้เลยค่ะ โอเค เต็มกล่องพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเอากาแฟให้พี่เขาไปชงกินสักสองอัน นี่ค่ะ ให้กาแฟที่แม่แหม่มกิน แล้วก็อันนี้เผื่อไปชงน้ำกิน โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มก็แพ็คปิด เรียบร้อย ค่ะ เดี๋ยวไปส่งผักกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่แหม่มส่งกับแมวดำนะคะ เพื่อนๆค่ะ พอไปส่งเสร็จใช่ไหม พอกลับมาตอนเย็นก็เก็บอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งวันละชุดสองชุดนะคะ เล็กๆน้อยๆ อันนี้บลูเบอร์รี่ค่ะ ลูกใหญ่มากของแม่แหม่มค่ะ ไว้กิน เนี่ยค่ะ ไว้เก็บกินเอง เนี่ยค่ะ ก็พอได้ค่าขนมเวลาไปกินข้าวข้างนอกก็เอาเงินส่วนนี้ไปกินข้าวค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม ถ้าสนใจก็ข้อความสั่งมาได้นะคะ ฟูจิเซนเซก็สั่งของแม่แหม่มนะคะ แม่แหม่มส่งไปให้แล้วแหมติดใจมะเขือใหญ่เลยบอกว่าทำไมหวานจัง อันนี้มันเป็นพันธุ์หวานค่ะ มันก็เลยหวานมากๆนะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ